นี่ครับตัวปลาพี่น้อง นี่ตัวปลาพี่น้อง นี่ แข็งตึงเลยนี่ นี่ตัวมันครับ
กัดแล้วเด้อ
นี่ครับ โอ้ ลำโลเลยครับพี่น้อง นี่โลกว่าเลยครับ
งัด
ไกลๆ นั่นน่ะ เออ
เด้อ
โอ้ มันสวบไหม โชว์บัง อ๋อ ตัวนี้พี่น้อง ปลาไข่ เขามาไข่
สองครับ
ตัวใหญ่
นี่ตัว โอ้เลย
โลแล้ว ใส่งามๆ เลยพี่น้อง โอ้
ตัวผู้
ปลาตัวผู้วะ มันยาวเนาะ พี่ ให้หน่อยบ่
อ๋อ 7-8 ขีด บ่ฮอดโลครับ
เกือบๆ แล้ว เดี๋ยวสิดึง เอา หลุดแล้ว โอ้ สวัสดีครับ ผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อนกันแล้วกันครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดโฟมคือเก่าครับ มื้อนี้พ้อกันอยู่อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรคือเก่าครับพี่น้อง มาลงทางหมู่ 8 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้น้ำขึ้นเด้อครับ มื้อนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมายครับ
สวัสดีครับ พรานเตยหากินเลาะทุ่งครับผม
สวัสดีครับ พรานเปียหากินเลาะทุ่งครับผม
ครับ มื้อนี้แนะนำตัวก็เรียบร้อยแล้ว ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งหมายครับมื้อนี้ หลังจากที่เฮาห่างหายไป 2 อาทิตย์นะครับ บ่ได้มานะครับ ฝนตกใหญ่สองสามชุดแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าน้ำสิเริ่มขึ้นแล้วครับ ช่วงหมายสุดท้าย ไอ้คลิปสุดท้ายที่เฮามาก่อนหน้านี้มันก็ตอนนั้นน้ำลงนะครับ แต่มามื้อนี้น้ำขึ้นแล้วพี่น้อง ฮะ มาหลายบ่ พุ่นนั่นดิ หอยเต็มเลยพุ่น เออ พุ่น นะครับ กำลังหาเหยื่ออยู่ครับ มันจะมาหอดแล้วพี่น้อง นี่ครับ น้ำกำลังขึ้นใหม่ๆ เลยพี่น้อง นี่มาลงทางหมู่ 8 ครับ ทางสนามม้าครับ อู้ หอดปลากระฉูดพอดีแล้วนั่นคิดว่า
นี่ครับ เบิ่งวิธีพรานเตาสิใส่ให้เบิ่งครับ
นี่ครับ หัวหอย เอาส่วนหัวมันประมาณนี้นะครับ เฮ็ดครับ เกี่ยวให้เหยื่อ ให้เบ็ดทะลุเหยื่อแบบนี้ครับ ไปแล้วครับ
ครับ หมายกับอุ้มอย่างนี้นะครับ หมายเด็ดครับ ไป ตามไปเบิ่งเลยครับ แหวกออกพอประมาณครับ
นี่ข้างล่างมันโล่งๆ ครับ
ครับ พอเขาเลี้ยวเห็นเบ็ด
ไอ้ไงหอดพื้นนะพี่น้อง สูตรนี่ สูตรหากินเลาะทุ่งครับผม มันมีโตบ่ค่อยพลาดแน่นอนครับ พันไว้จัก 2-3 รอบครับ กันมันดึงหายครับ ครับเรียบร้อยครับผม
ครับ กับสีประมาณนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกันตอนยามนะครับพี่น้อง คุณครับ พานเตยใส่น้ำเลยครับคุณ
อันผลกับสายน้ำเลิกครับผม
ใส่สองสายมาเลยครับ
หมายคือว่าพันเต้ย
ปลาบอลดีอยู่พี่น้องมานี่เดี๋ยวครับ คอยมาลุ้นน้ำกันตอนยามครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเรา ใส่เบ็ดให้แล้วนะครับ ครับหลังจากที่เรา ใส่เบ็ดแล้วนั่งพักผ่อนกินข้าวกินน้ำแล้วก็พาพี่พน้องมายามเบ็ดครับ
ครับตรงนี้
หลุนเบื้องหลังนี้ครับหลังแรกครับ หมานหรือบ่หมาน
นี่พี่น้อง
เป็นไรพันเพื่อ
บ่เก่งเลย
บ่เข่งบ่ ฮะ
รอไปเลย
หลังแรกบ่กินครับพี่น้อง
ประมาณนี้ครับ
หลุนเบื้องหลังนี้ก็พันเพียครับ
ตึงเลย
ฮะ
ตึงเลย
สายเข่งตึงเลยวะท่าน หลุนเบื้องครับ
ถือ
ถือบ่
ตายแล้ว
ตายแล้ว ไงวะ
ทำไข่
ตัวเล็กแหกมันครับ
พันครับผม
ปลาหยามันหกเลย ตายแล้ววะ
ตายแล้ว
อู้
นี่พี่น้องเนี่ย
นี่ครับ
ตัวแรก
แต้มแรกแหกมันครับ ใส่สวยๆกินเลยบ่ล่ะ ปวดได้บ่ นี่ครับ เพิ่นมา ตกปลาครับ ใส่เบ็ดใส่เหยื่อปลาเข็ง ยกเอาว่าได้ 3-4 ตัวแล้ว ครับไปลุ้นกับพันเตยครับ
เออขั้นจริง
สายเค็งเลยบ่พันเตย
โตนะ
ยังไม่รู้เลยครับ
ที่หายหมดแล้ว
ไม่ใช่รอดฮะขาดไปแล้ว
<laughs> กำลังตามอยู่
น่าจะอยู่
มันดิ้นนะ
เออมันดิ้นอยู่
เห็นปะ
ติดเบ็ดอยู่แล้ว
กำลังตามอยู่ครับพี่น้อง กูนี่เด็ดตัวมัน ตัวเฮ้ยเกือบหลุด เกือบหลุดเกาะปาก เจนเจนเจนปลดเอาเลย
3-4 ขีด
ตัวกำลังสวยๆครับ
หม้อแกงกำลังดี
ถูกไหม
ใช้ถุงผ้าอย่าง
ตัวไหนได้ทุ่งเขียว
นี่เอา
เนี่ยเขาชอบขึ้นมาฮุบกันอยู่เนี่ยตื้นๆอย่างเงี้ย
ปลาอยู่
ปลาอยู่ตื้นๆนะครับ
นี่พอตื้นมันหย่อนก็ ต้องตรงมันจริงอ่ะถึงจะกิน
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนบ้าง
ต้องใกล้ตัวมันอ่ะพอใกล้ตัวมันก็
มันก็เห็นเหยื่อเร็ว
ใส่เราเลยเหมือนกันนะ
ครับ
ก็ไวอยู่
มันมัดแต่ว่าเบ็ดสู
แม่งงามๆครับ
เนี่ยเป็นมัน
ครับ ส่วนเบื้องหลังมีน้ำกันครับ
หกพี่น้อง งาหลาย ใส่เวลาเล็กน้อย
โอ้ ปานบอลอยู่ตื้นๆขึ้นมา อยู่บ่พันเทื่อ โอ้อยู่
โอ้อยู่นี่ ไปงามพี่น้อง
ใส่ปลาเค็มครับ กินเลิกว่ะ
เลิก ไกลเลย
ไก่นี่กระเป๋านี่หัวจิบ่ ครับพันเทื่อว่าเอาแล้วครับพี่น้องหลังนี่
เขาเป็นตัวปลาถือมันดึงเสือกมา
ใส่ ดึงเสือกใส่ตัวมัน หัวลำโลตัวนั้น หัวลำโลลำโล ลำโลพันเต้ย จับตัวปลาเลย
เอากันไก่ในถุงไผ่
โอ้ใส่ไงใส่ไง ไงแล้ว
เนี่ยกันไก่
เดี๋ยว
เอาเองก็ได้
ฮะ ของแท้แล้วเนาะ จับไปนั่น จับเงยแล้วบ่ ฮะ
กินเลิกอยู่
เห็นบ่โอ้
แก่เสือกมัน
ค่อยๆเชื่อค่อยๆนี่ครับตัวปลาพี่น้อง นี่ตัวปลาพี่น้อง นี่ แข็งตึงเลยนี่ นี่ตัวมันครับ
ตัดแล้วเด้อ
นี่ครับ โอ้ ลำโลเลยครับพี่น้อง นี่โลกลัวเลยครับ
งัด
อ๋อถุงเขียวใส่ถุงเขียว เรียบร้อยแล้วครับ บอ
อยู่ทั้งโคกเลย ไปสิ นี่บนเรือแท้ครับ อยู่แท้ครับตัวนี้
ผ่านเสียไว้อยู่แท้ครับ ใส่ในอุ้มครับน้ำตื้น
อ๋อบึงเสือมันดึงเลยพี่น้อง
ๆมันดึงไปครับผม สูมือสูมือ ครับลุ่นครับลุ่นลุ่น
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห ใหญ่ใหญ่ครับ
ตกท่านของเขาก่อนครับ
ออกได้บ่ สู สูมือครับสูมือ
หันเด้อ
ใหญ่บ่พันเชื่อ ออกได้ไป เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเอาออกค่อยๆเอาออกมันพันนะอู้อู้อู้ จับตัวเลยหรอบ่
สำคัญเลย
สำคัญกับตัวแรกเลยบ่
สิไงกูอยู่
บ่
ดินทุกคนอยู่นี่แล้วมันอยู่ตื่นๆนี่สินะ
ปลาเขามาตีเครื่องไข่เนาะ
โอ้สิรุดหรือไหม
ฮะ
สิรุดแล้วนี่
อู้ให้หน่อยดินั่น
ไม่น้อย
อย่าประมาทอย่าประมาท จกปลาขึ้นมาก่อนจกปลาขึ้นมาก่อนอย่าฟับฮะ
จบเหงือกแล้ว
ปวดอะไรบ่ ปวดอะไรก็มีดตัดเลย มันสิตายแล้ว กันไกลนั่นน่ะเออ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้มันสวบไหม โชว์บังอ๋อตัวนี้พี่น้อง ปลาไข่เขามาไข่
แต้มสองครับ
ตัวใหญ่ เรียบร้อยครับ นี่ครับใส่ในอุ้มมันได้รุ่นบางทีแล้วครับ
น้ำตื่นพอดีเลย
พอดีเลย
น้องยางใส่ตรงเป็นนี้ครับ
ขนาดใส่ตื่นๆเท่าที่ได้หลายกว่านี้แล้ว
เอาไหมบ่หัน อยู่หลังนี้
เออขนาดใส่ตื่นๆสิได้หลายอยู่เลย ใส่เลิกผลเนาะ
โอ้ยเห็นตัวปลาเลยพี่น้องนี่ขาวนี่ตายแล้วนี่ ตาย นี่ครับ ตัดเลย
ตัดเลยตัดเลย
ตายเลย
บัดนี้มันสิง่าย ปลาอยู่ในอุ้มอีหลีมันอยู่ตื่นๆอีหลี พุ่นฟังเสียงมันบ่อนเนาะ เรียบร้อยครับ ตายตายให้สงไข่เลยก็ได้เออ
เป็นไงพันเลยโอ้
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วไปลุ้นกันต่อเลยครับ ครับรุ่นหลังนี้ทั้งกันครับผม เดี๋ยวให้พันเตยเป็นคนรุ่นครับ สายเข่งตึงเลยพี่น้อง ให้พันเตยเป็นคนรุ่นครับ หลัง
มาตอบครับพี่น้องเลย
น้ำลึกบ่ค่อยกินครับปลามันลวงมันตะเลยขึ้นไปตื้นๆเลยครับพี่น้อง
ลวง
น้ำปลานั่น
แนะนำให้ใส่น้ำขึ้นให้ใส่ตื้นๆเลยครับตามอุ้ม
สายเชิงสิคักเลย เพราะมันเป็นหล่องยุค่าอยู่แล้วนะ
หลุดแล้ว
ฮะ เรื่องนี้เหยื่อมันหูดขึ้นมาอยู่
ไม่เคยหลุดเลย ไงเจอไปด้วย โอ้เลย
โล่แล้ว ใส่งามๆเลยพี่น้องโอ้
โอ้โห
ปลาตัวผู้วะมันยาวเนาะ พี่ไม่น้อยบ่
ว่า7-8 ขีดดูหอโลครับ
เกือบๆแล้ว สูสีแล้ว
ปลาผู เออปลามือว่าตายวะ
บ่ค่อยตายเนาะเออ
ก็ท้าใจเด้
จับปลาไว้นั่นเลย เดี๋ยวสิบอกดอกอุ่นได้ใส่บ่ใส่
พยายามแล้ว
บ่ ครับหลุนหลังนี้น้ำพันเต้ยครับ ใส่น้ำปลากระฉูดน้ำกำลังขึ้นพี่น้อง เป็นไงบ่ สายยาวเด้เห็ดเบ็ดใหม่ ว่าไว้ใส่น้ำเลิกเนาะ โอ้ใส่งามอยู่ใส่ปลาเข้ม ดึงเลยเออนั่นละ
เงี้ยหูดคือกันว่าตัวนี้วะ
ยังหูดบ่ นี่ครับใส่งามๆครับผม
อันนี้ไผสิจกนี่ง่ายเติบเด้นี่
จกเลยพันเพีย
ครับจกเลยบ่
ครับต่อเนื่องเลยครับพี่น้อง
กำลังไล่อยู่ครับ
ตั้งตามสายเห็นตัวแล้วบ่
เห็นแล้ว
ว่าแล้วมันจะกินแบบนี้วะป่า
อย่างนี้มันน่า
ทำโลวะ
ใหญ่เติบแล้ว
8 9 ขีดครับบ่หู
เอาใส่ถุงยามน้ำพันเพียกันได้ตัวตาย
ครับมีเบ็ดบ่
มีอยู่ใส่ไปโลด กำลังไล่สายอยู่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งก่อนอู้กินบ่เลิกปานใดดิ
บ่ตัวใหญ่มันมักเกาะปากเนาะตัวใหญ่เนาะ
ว่าเหย้าไหม
เบ็ดเบ็ดเบ็ดในมันอันนี้แล้ว
มันเหย้าไหม
เป็นไม้มันคมนะ
คม ตัวใหญ่บ่
ใหญ่เติบแล้วนั่นพุ่นเกือบโลแล้ว
เอาอันนี้ตัดให้
ครับพี่น้อง ครับโตปลาครับโอ้จนเน่าเลย
ปล่อยเด้อ
เน่าแล้ว
ครับเด้อ มันเหย้าแล้ว จนบ่ดิ่นแล้วเนาะ
โอ้มาหน่อยแล้วนี่
งามอยู่เอา มันตายแบบนี้ เงาไปเอาไปร่อนนี่
มันเน่า
ตายดอกคันเอาก็รอดมาเราฝืดเลยนะ
ครับไปรุ่นปลาใหญ่น้ำพันเต้ยครับสายน้ำเลิกเขาครับ ปลาละถือแล้วครับ ให้พี่ให้น้องเบิ้งครับโอ้น้ำเลิกดีตัวนี้พันเตยใส่เคียงเอวตัวนี้ อ๋อดีนะสายเบ็ดเงา
โอ้เห็นอยู่นี่
บ่
พอจะใส่
ใส่ตัวมันจับตัวปลาไปนั่น จับไปแล้วบ่ ใส่เบิ้ง เดี๋ยว โอ้ โอ้สายเข่งตึงเลยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นพันเตย จับปลาไปดีๆเด้อ เดี๋ยวสิดึง เอารุดแล้ว โอ้
โลกลัวเลย
เอาใส่ในถุงยางกันแล้ว ถุงยางเลยเอา โลกกลัวอยู่พี่น้อง
เกือบรุด
เรียบร้อยครับ สมกับสีลงมาอยู่ครับพี่น้องน้ำเลิกครับ
เดี๋ยวน้อยตัวนี้ตาย
เอาไว้ในหันก็ได้มันทับกัน
ใส่สวยเลย โอ้โหเข้ม
ใส่งามๆอยู่ ปลาบอดดีเนาะ รุ่นครับรุ่นครับหลังนี้ฮือถึกอยู่ถึกอยู่ นี่ทางนี้ตัววันใหญ่เติบอยู่นั่น นี่ตัวปลานี่ นี่แหม่ ใช่ป่ะนี่ตัวปลานี่แม่นี่ นี่ตัวปลาพี่น้องฮะ ตัดเลยตัดเลยก็ได้ เออนั่นละ กัดเอาไหม เอาหอยบาเอาหอยปลาเราเนี่ยเอา นี่แม่หอยปลาเลยนี่เอา มีอยู่น้ำพันเฟียคน นี่แม่ปลาเอานี่แม่ ปลาพีได้กันเลยตัว ไปปลาจังไกลแท้พี่แม่เออ นั่นละ ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ
ไอ้กูหาไปไม่อยู่
ครับพันเฟียเอาแล้วพี่น้อง
โอ้ยตาย
ตายอีกแล้ว
เป็นไกลอยู่
กันไกลอยู่ใส่บัดนี้
ตัวเล่นน้ำไม่ได้หรอ
ใช้ยกขึ้นมาเบิ้ง
มันท่านี่มันจูได้
เอาหอยปลาแล้วก็เลยดู
หอยบุ้ง ว่าไง ตายแล้วเจ้า
ใส่ตัวปลา
เดี๋ยวมาให้ชม ปลากระฉุนเป็นสินะครับ
เอายากอ่ะ
มันบัวมันตายมันขึ้นหายใจบ่ได้ไหม
โอ้ใส่งามๆอยู่ใส่ปลาเข้ม
ไปพี่น้องอันต่อไปครับ
หลังนี่สายเข่งตึงเลยพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าอยู่หรือว่าอยู่ครับเดี๋ยวให้พานเฟียมาพิสูจน์บ้างครับ สายเข่งๆ ก็ถึงเสือเออนั่นละ นี่นี่ นี่
ตายยังไปหมด
ดึงฟาร์มดึงไปครับ
เสียงหวานนี่เลยพี่น้อง
อยู่ครับ ตุ่นเบิ้งครับ
เหยียบนี่ให้จะจมเลย
ตามสายไปเลย
แค่นี้ ง่าย
อย่าฝากเกี่ยวกับพวกมือ นั่นละ จกตามเมือง
เหยียบมาถีบมันมาพี่จะเหยียบ
มาพี่วะ มาถอยออก
ไกลๆ
อยู่วะ
เห็นอยู่ หาเสือกอยู่
อยู่ไหนมานอน หาว่าน้ำเลย
อยู่เนาะ
เห็นปะ
คือมาสูงบ่
เห็นเบ็ดหรอปะ
เห็นแล้ว
โอ้บ่อยู่ครับพี่น้องขาดปลาครับ
ดูคนละแบบ
ครับ
อีกแบบนึงเขา
หลุนมึงพัดเลยครับ
ถือดอก
บ่ถือวะ
ทิ้งคนละแบบ ไปเลย
เอาถือไว้บ้างเขาจับเอง
เออ ใจเย็น นี่
ไปตัวปลา
ตัวใหญ่อยู่
ตัว เท้าๆตัวจับเลยจับ
เอาไป
จับเลย
อย่างวะ
นั่นน่ะดินอยู่นะ
ตัวเท้าประจับเลยเสีย
ดิน
จับบ่จับเลย
ปลากินน้ำตื้นดีๆเนาะใส่เลิกๆบ่กินเนาะ
ปานว่าไข่
มันเพี้ยเออเพี้ยฟัง นี่ ลองกับผ่านเกลืออู้ใส่หัวอยู่แล้วอู้ กระฉากอย่างเดียวเลยวะ ใส่หัวทีเดียว กระฉากอย่างเดียวเลยวะ ใส่ปลาเค็มครับพี่น้องกินหน้าตื่นๆ
ว่าเฮียบอก
ครับผลงานมื้อนี้ครับถือว่าหมานพอสมควรอยู่พี่น้องใส่ใหญ่ก็3-4 ตัว5 ตัวอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่นะครับน้ำขึ้นใหม่ๆทั้งสี่กับ ถือว่า หมานอยู่ครับ ให้พยายามใส่ตื่นๆตามอุ้มไว้นะครับ เลยที่เขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้พรานเต่าน้ำแน่กันแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมพรานเต่าหากินเลาะทุ่งกับทีมงานต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม พบกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ